ในย่อโลกเศรษฐกิจ ทุกช่วงข่าวรอบวันทาง TNN ช่อง 16
สนับสนุนโดย รังนกแท้คอซี่ ตุ๋นต้นตำรับ มี sialic acid เสริมสร้างสมองอัจฉริยะ True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ประเด็นใหญ่นะครับวันนี้คุณผู้ชมฮะวันพุธกลางสัปดาห์ 14 ตุลาคม 2563 คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทร
กมลพรวรกุลนะคะอยู่กับทางหน้าจอของ TNN ช่อง 16 ค่ะและแน่นอนคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของทาง TNN ได้ง่ายๆเพียงแค่มีแอปพลิเคชันของเรา True ID นะคะอย่าลืมค่ะเข้ามาคอมเมนต์ข่าวกันนะคะในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ช่องทาง YouTube ของเรากด Subscribe กดกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้ทาง TNN ออนไลน์ค่ะและนะคะคู่ขนานกันไปกับแฟนเพจ Facebook ตอนนี้เลยนะคะทาง TNN Live TNN LIVE กด love กดไลค์กดแชร์ทำปาร์ตี้แล้วก็คอมเมนต์ข่าวกันเข้ามาเลยค่ะ
วันนี้ข่าวหน้าคอมเมนต์หลายข่าวเลยนะคุณผู้ชมนะเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยวันนี้มีแบบรัวๆเลยนะ
ค่ะ
ทั้งจับเต่าหงายท้อง
โอ
ให้มัน้น่าสงสารเพื่อที่จะให้คนมาซื้อแล้วก็เอาไปปล่อย
ค่ะ ยังใช้มุกนี้กันอีก
แม่ค้าใจร้ายมากเขาก็เลยโพสต์ Facebook นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือหมาแม่ลูกอ่อนโดนยิง
โอ้
เพราะมีคนเดินผ่านมาแล้วหมาแม่ลูกอ่อนไปงับคือหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยเขาดุอยู่แล้วไงเขาจะหวงลูกโดนงับปุ๊บเนี่ย
ใช่
เดินไปกลับบ้านเอามายิงหมาแม่ลูกอ่อนตายเลย
โอ้ทำไมใจไม้ใจระกรรมขนาดนั้นนะคะยังมีการทารุณกรรมแมวด้วยอันนี้เดี๋ยวได้ว่ากันนะคะยาวๆกันไปคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นในข่าวเข้ามาตอนนี้ได้ค่ะ
ฮะ ครับส่วนประเด็นแรกไปดูภาพคนร้ายบุกเดี่ยวเลยนะฮะไปชิงทองที่ร้านดังภายในห้างบิ๊กซีรัตนาธิเบศรครับ เนี่ยคุณผู้ชมบุกเข้าไปแบบสบายๆแบบชิลๆคุณเห็นไหม พนักงานงงเลยอ่ะคนเข้าไปเนี่ยใส่ถุงมืออย่างดีวางแผนมาอย่างดีใส่หน้ากากด้วยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยคุณดูสิมีการแบบบังคับมีการเลือกมีการบังคับด้วยอ่ะ
เลือกด้วย เลือกเอานั้นวงนั้นวงนี้ด้วย
ฮะ คือทางพนักงานก็ต้องทำตามทุกอย่าง
ใช่
เพราะรู้สึกว่าในมือจะมีอาวุธด้วย
มันไม่ปลอดภัยแล้วไงคุณขัดขืนไปมันก็ไม่คุ้ม
ฮะ เอาอะไรก็เอาไปก่อนเถอะตอนนี้เอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ภาพเหตุการณ์คนร้ายครับเป็นชายเข้าชิงทรัพย์ที่ร้านทองออโรราภายในห้างบิ๊กซีสาขารัตนาธิเบศร์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะที่เกิดเหตุอยู่ในห้างชั้นที่2ครับพนักงานขายเนี่ยที่อยู่ในร้านก็คือนางสาวอารยาทวีเงินอายุ 25 ปีนะฮะให้การว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายสวมผ้าปิดปากเข้ามาสวมถุงมือแล้วก็เสื้อแขนยาวด้วยนะฮะกางเกงยีนขายาวแล้วมีอาวุธปืนคุณผู้ชมเห็นไหมมีอาวุธปืนถืออยู่ด้วยได้ทรัพย์สินเป็นแหวนทองคำน้ำหนัก1สลึงจำนวน 11 วงแล้วก็หลบหนีไปขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์นะฮะแล้วก็สืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรีกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยานเพื่อหารูปพรรณของคนร้ายแล้วก็จะแกะรอยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่กันแล้วนะครับถือว่าเป็นเหตุอุกอาจมากเพราะว่านี่เป็นห้างใจกลางเมืองคุณกมลพรสามารถควงปืนเข้ามาแล้วก็ปล้นแบบ
ค่ะ
ชิวๆอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
เหมือนไม่ได้อยู่ในเมือง
เหมือนมันเลือกซื้อแหวนนะเมื่อกี้
ฮะ
แล้วก็ชี้ชี้อย่างเงี้ย
ใช่ เราก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้ทำไมมันพกปืนง่ายจังเลยอะกมลพร
ใช่ค่ะ ไม่เราไม่รู้ของจริงของปลอมไงแล้วเดี๋ยวนี้พวกของเล่นของปลอมบีบีกันก็เหมือน
ฮะ แต่ทางพนักงานเนี่ยทำถูกต้องนะ
ใช่
ให้มันเอาไปก่อนอย่าไปขัดขืนเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นเชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดตามตัวได้แน่นอน
กล้องก็ชัดชัดขนาดนั้น
ฮะ
ไม่นานหรอกค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้กำลังดังมากในโลกโซเชียลมีเดียค่ะกรณีที่มีแม่ค้าใจร้ายเรียกความสงสารจากคนที่ผ่านไปผ่านมาให้ซื้อเต่าเอาไปปล่อย
ฮะ
โดยการเอาน้องเต่าเนี่ยนอนหงายบางวันตัวหนึ่งบางวันถ้ามีคนซื้อเยอะหน่อยก็2ตัว3ตัวทำแบบนี้บ่อยๆเขาบอกว่าเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะแต่ว่าเหมือนพี่ตำรวจแกแบบไม่ได้สนใจเล่นโทรศัพท์อยู่
ครับ ฮะ ก็เห็นว่าเป็นเต่า มันมีแต่เต่างอยนะวันนี้มีเต่าหงาย
นี่ไงเต่าหงายดูสิแล้วเต่าคุณผู้ชมกระดองของเขาอ่ะกระดองของเขาอ่ะมันคือระบบประสาทของเขามันคือเส้นเลือดของเขามันหงายเขาไว้แบบเนี้ยเขาทรมานนะไม่ใช่ว่าอยู่ในกระดองแล้วแบบตีสองขาสบายๆไม่ใช่นะ
ครับ คือ ถ้าไม่มีคนไปคว่ำเขาอ่ะเขาก็จะหงายอย่างนี้ตลอดนะเขาจะไม่สามารถที่จะตะเกียกตะกายแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยคว่ำได้
ใช่ ไม่ได
เพราะว่าดูจากสรีระของเขาแล้วเนี่ย
้ เห็นไหม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ กิ่งไปกิ่งมากิ่งไปกิ่งมา
เขาเจ็บอ่ะ
คนก็สงสารจังเลยอ่ะ
เขาเจ็บนะเขาเจ็บนะจริงๆนะแบบนั้นเขาเจ็บจริงๆซึ่งนะคะงานนี้ชาวเน็ตเขาก็สงสารและความสงสารก็เป็นเหตุให้แม่ค้าคนนี้หาสตางค์ได้แทบทุกวันค่ะมีผู้ใช้
ฮะ
Facebook ที่ชื่อธนพรนะคะมีการโพสต์เรื่องราวน่าสงสารแบบนี้เลยเพราะว่าแม่ค้าจับเต่านอนหงายเรียกความสงสารจากคนเดินผ่านไปผ่านมาให้ซื้อไปปล่อยมีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าช่วยซื้อเต่าเนื่องจากความสงสารแม่ค้ารายนี้ก็จะไปเต่าเอาเต่าตัวอื่นมาวางขายอีกคนโพสต์เขาก็เล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะว่าช่วยด้วยค่ะวันที่ 13 เวลาประมาณ 17:20 น.เราเจอแม่ค้าปกติเขาขายผักขายมะนาวอยู่ตรงป้ายรถเมเซียรังสิตแต่วันนี้เราไปเจอเต่านอนหงายท้องอยู่ตรงหน้าร้านเลยค่ะคนเดินผ่านไปผ่านมาเราไม่รู้จะทำยังไงเห็นว่ามีน้ำทะลักออกมาจากตัวน้องถ้าจะทรมานมากๆน่าจะโดนจับหงายท้องอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานมากๆแล้วด้วยเราเลยสอบถามแม่ค้าแถวนั้นเขาบอกว่าคนเนี้ยเขาจับเต่ามาขายแบบนี้หลายทีแล้วและตัวหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้ถูกๆเลยนะคุณเคนโด999
ครับ
บาท ทำเป็นเลขมงคลเลยทีเดียวบางวันเนี่ยทำวิธีเนี้ยขายน้องได้ถึง3ตัว
โอ้ได้เงินตั้งแบบเกือบ 3,000 เลยเหรอ
ใช่ เราไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะพี่เคนโดเพราะว่าตรงนั้นมีป้อมตำรวจด้วยนะคะพี่พร้อมตำรวจนั่งอยู่ด้วยแต่ที่หนูเห็นคือพี่ตำรวจนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจเราเลยไม่สนใจเต่าเลย
ก็คงเห็นว่าเป็นเต่าหรือเปล่าคุณ
ก็อาจจะไม่ได้คิดว่ามันเข้าข่ายกฎหมายทรมานทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งนะคะน้องบอกว่าคิดว่าเข้าไปแจ้งก็ไม่น่าจะได้ความอะไรเลยโดนหลบไปเพื่อโทรหากรมประมงเอาเป็นวันหยุดอีกกรมประมงก็หมดเวลาราชการค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงเดินกลับมาอีกทีเต่าหายไปแล้วก็เลยเข้าไปคุยกับแม่ค้าคนเดิมเขาบอกว่าแม่ค้าในตลาดช่วยกันระดมเงินทุนซื้อเต่าแล้วให้วินมอเตอร์ไซค์เอาไปปล่อยที่วัด ทำยังไงดีคะหนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยอ่ะยิ่งทราบว่ามีเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้วไม่รู้จะต้องจัดการยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกค่ะคลิปนี้แอบถ่ายมาเท่านี้ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้ไหมเพราะตรงนั้นมีทั้งตำรวจทั้งยามของเซียแต่ก็ปล่อยให้มีคนจับสัตว์มาขายแบบทรมานแบบนี้พิกัดนะคะป้ายรถเมล์หน้าตลาดนัดเซียรังสิต
ครับ คือยิ่งขายได้เนี่ยคนที่ขายเขาก็ทำอีก
ใช
แต่ค่นไทยก็เป็นคนที่ขี้สงสารไม่ช่วยก็เห็นเต่านอนแบบหงายนอนเท้งเต้งเท้งเต้งอยู่แบบเนี้ย ไม่ซื้อก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
แต่พอซื้อมันก็เป็นเหมือนวงจรอุบาทนะคุณซื้อ่ไปปุ๊บแม่ค้ารายนี้ก็เอาตัวใหม่มานอนหงายเหมือนเดิม
ใช จริงคือไม่รู้จะแก้ยังไงคือต้องไปถามแบบจิตใจเหรอว่าทำด้วยอะไรคือถ้าคุณรู้จักร่างกายของเขาคุณจะรู้เลยว่ากระดองเขามันคือเหมือนกะโหลกเหมือนหัวแล้วคุณเอาไปเขาไปนอนหงายแบบนั้นเขาทรมานมากนะ
ครับ โอ้ยแม่ค้ารายนี้ไม่สนใจหรอกถ้าสนใจก็คงไม่ทำเนี่ยนะฮะ
โอ้
อีกเรื่องหนึ่งครับเจ้าของก็คงไม่สนใจการเจ็บป่วยของน้องแมวหรอกเพราะว่าตามข่าวนะไม่รู้ว่าน้องแมวหลายๆคนก็รักแมวเนี่ย แมวตัวนี้ทำผิดอะไรคุณกมลพรเจ้าของถึงได้จับมันใส่กรงเอาไปไว้บนหลังคาให้มันตากแดดตากฝนร้องอย่างทรมานเลยครับ
จิตใจมันทำด้วยอะไร
อย่าให้เจอนะ
ฮะ
อย่าให้เจอเจ้าของนะ
ทำไมคุณจะทำอะไรเขา
ดิฉันจะไปอ่านกฎหมายพรบทารุณกรรมสัตว์ให้ฟังเลยไปแจ้งวอชดอกให้ไปจับ
ใช่ใช่ คุณกมลพรเขาเป็นทาสแมว
โอ้
เจอคลิปแบบนี้แล้วเธอก็ขึ้น
ผู้สงสารน้องอ่ะดูดิตากฝนมันทรมานนะคุณ
ฮะ เมื่อกี้ฟังเสียงของน้องแมวไหมร้องเหมียวเหมียวเหงียวเหงียวเนี่ยแบบทรมานมากนะฮะสะเทือนใจจริงๆนะครับโพสต์เนี้ยได้มาจากกลุ่มคนรักแมว2นะฮะเป็นภาพของน้องเหมียวตัวหนึ่งถูกจับใส่กรงขังให้ตากแดดตากฝนอยู่บนหลังคาบ้านส่งเสียงแบบน่าสงสารมากผู้โพสต์เขียนว่าจิตใจทำด้วยอะไรเอาน้องใส่กรงตากฝนพิกัดหมู่บ้านยิ่งพัฒนาตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีมาอีกแล้วครับไม่น่าเกิดเป็นคนเลยน่าเกิดเป็นเปรตเห็นไหมคนรักแมวอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็โพสต์แรงเลยว่าคนเหล่านี้บาปกรรมนะเกิดเป็นคนไม่ได้นะต้องเป็นเปรตเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าจิตใจแบบสกปรกอีกแล้วเนี่ยหนก่อนบอกว่าไม่ทำคราวนี้ทำอีกใช่ผมเอายังไงกับเขาดีช่วยคิดหน่อยครับเพื่อนๆ แสดงว่า พฤติกรรมแบบนี้เคยมีก่อนหน้านั้นแล้วเหรอเพราะผู้โพสต์บอกว่าล่าสุดมาอีกแล้วครับ
เอ้า
แสดงว่ามันเคยมีก่อนหน้านี้เหรอฮะ เดี๋ยวจิตใจไม่ใช่ปกติแล้วผมว่า
ไม่น่าปกติละ
มีความผิดปกติทางสุขภาพจิตหรือเปล่า
จริง
ถึงต้องทำแบบนี้ อัปเดตใหม่น้องยังติดอยู่ในกรงตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังติดมันไม่สนใจหรอกเดี๋ยวผมแจ้งมูลนิธิมาช่วยกันละกันหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาแชร์ต่อนะคอมเมนต์ตำหนิสาปแช่งเจ้าของบ้านที่เอาแมวไปขังทรมานไว้บนหลังคาพร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือกันหน่อยและดำเนินคดีกับคนที่เอาเจ้าเหมียวเนี่ยมาทารุณในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ล่าสุดเจ้าของโพสต์ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ามีการประสานประธานหมู่บ้านให้เข้าไปช่วยเจรจาจนเจ้าของเนี่ยนะฮะ ยอมปล่อยเจ้าเหมียวออกจากกรงแล้วล่าสุดน้องออกจากกรงแล้วแต่ไม่มีการเปิดเผยเหตุผลที่ทรมานเจ้าเหมียวแบบนี้ คือมีปัญหาทางสุขภาพจิตหรือเปล่าคุณอยู่ดีๆจับแมวไปขังให้ตากแดดตากฝนหรือเขาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
ขอฝนเหรอ
พิธีกรรม ขอฝนหรือเปล่า
จะมาขอฝนอะไรหน้าฝนตกถล่มทลายเอาให้น้ำไม่ท่วมก่อนไหมทำแบบนี้มันทรมานสัตว์ชัดๆใช่
ป่วย ผมว่ายังไงก็ไม่ปกติเจ้าของที่เลี้ยงแมวเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อย่าเรียกว่าเจ้าของเลย
อืม
เขาคงมีความผิดปกติบางอย่างที่เห็นแบบนี้เห็นน้องแมวทรมานเห็นน้องแมวตากแดดตากฝนร้องอย่างทรมานแล้วเขามีความสุขอ่ะ
ใช่
อันนี้คือผิดปกติละ
สงสารเขานะคะมาที่อีกหนึ่งเรื่องทำไมเบรกแรกมีแต่ข่าวที่แบบอ่านแล้วสะเทือนใจ
ฮะ
คืองานเนี้ยสาวในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะไปร้องนะคะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยยิงหมาแม่ลูกอ่อนแบบจ่อยิงเลยนะแล้วไม่รับผิดชอบด้วยสุดท้ายลูกหมาค่ะอายุแค่3
ครับ
วันไม่มีนมจะกินกลายเป็นหมากำพร้าแล้วไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าอายุ3 วันเองอะ
นั่นน่ะสิฮะ
ไปดูเรื่องนี้กันค่ะ นี่เลยคุณเดือนค่ะนางเดือนบุญช่วยนะคะชาวบ้านในหมู่ที่4ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีมาร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนเลยนะคุณนี่แบบเป็นเรื่องใหญ่เลยไหม
ครับ
มาจ่อยิงอย่างโหดร้ายจริงๆบอกว่าเมื่อคืนวานนี้เนี่ยเธอกับญาติ 3-4 คนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าบ้านมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อสวัสดิ์เดินผ่านมาเธอก็ตะโกนเตือนแล้วนะสวัสดิ์สวัสดิ์ระวังหมากัดเพราะว่าหมาเนี่ยเป็นแม่ลูกอ่อนกำลังหวงลูก
ฮะ โอ้มันแฮมเลยแหละ
ใช่ตะโกนบอกดูเอ็นดูหน้าตาหน้าเอ็นดูด้วยเรียกสวัสดิ์สวัสดิ์ระวังยังไม่ทันขาดคำจ้ะ
ครับ
สวัสดิ์ถูกหมากัดเข้าที่ขา ระหว่างนั้นนึกว่าสวัสดิ์จะแบบไปหาหมอฉีดยาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่
ฮะ
สวัสดิ์เดินกลับไปบ้านสักพักเดียวได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
โอ้
ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงยางรถของลูกสาวแตกเพราะอะไรเพราะคุณเดือนไม่เชื่อว่าจะมีคนที่มันใจร้ายขนาดแบบมายิงหมาแม่ลูกอ่อนน่ะ
ครับ
เตือนแล้วไปเดินให้มันกัดเองคุณเดือนคงคิดอย่างนั้นปรากฏว่าพอไปดูพอให้ลูกไปดูก็พบว่าตาสวัสดิ์เนี่ยแหละยิงหมาแม่ลูกอ่อนตายคาที่เลยค่ะ
โมโหเหรอ หรืออะไร
น่าจะโมโหถูกกัด
บอกว่าอย่าเดินมาระวังหมากัดนะเพราะหมาแม่ลูกอ่อนไงระวังหมากัดนะสักพักหนึ่งเขาก็ยกขาขึ้นมาเลยหมากัดเขาก็เอารองเท้ามาตี ตรงเลือดหมาที่หมากีดกัดอะมันก็เลือดไหลอะไรออก นั่นแหละพูดยังไม่ขาดคำเลยหนูว่าเงี้ยว่าหมาก็กัดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวผิดใจกัน แล้วก็เดินกลับไปบ้านพอก็เดินกลับไปบ้านปุ๊บไม่ถึง 10 นาทีอ่ะเสียงดังปุ๊บ หนูก็นึกว่ารถยางระเบิดเพราะว่ารถเก๋งหนูที่ลูกสาวขี่ไปขับไปทำงานอ่ะยางข้างนึงมันซึมไงหนูนึกว่ายางระเบิดหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรหนูก็บอกลูกสาวไปดูซิลูกรถยางระเบิดหรือเปล่า สักพักหนึ่งลูกชายเดินออกมามาบอกว่าแม่ เขายิงหมา
ดูสิ
โมโห
ถูกกัดมันก็โมโหคุณ
คนมันเจ็บอะแล้วมันตั้งสติไม่ทันน่ะ แต่เขาก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของหมาแม่ลูกอ่อนปะ
อันนี้ส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคุณเดือนผู้หญิงคนนี้เตือนแล้วด้วยตะโกนแล้วนะสวัสดระวังหมากัด
ฮะ ไม่ทันขาดคำหมาแฮมเสร็จปุ๊บโมโหมากไปเอาปืนมายิงเลย
ใช่ ใช่งานนี้เคราะห์กรรมก็ตกอยู่ที่ลูกหมา3ตัวอายุ3วันเนี่ยแหละค่ะมันอายุแค่3วันเองนะแต่แม่มาถูกยิงตายนี่เนี่ยเอ็นดูแม่2ตัวเนี้ยซึ่งนะคะแม่มาถูกยิงตายแบบนี้ก็ไม่มีนมให้กินค่ะก็ต้องไปแจ้งความนะคะซึ่งทางด้านของตำรวจพันตำรวจเอกมาโนชกันเกราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกบินบุรีนะท่านเนี่ยสั่งให้ตำรวจไปที่บ้านของสวัสดิ์เลยนะแต่สวัสดิ์ปฏิเสธ สวัสดิ์บอกว่าปฏิเสธไม่คุยกับพนักงานสอบสวน
ครับ
คุณวงเดือนก็ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการให้ดำเนินคดีแค่อยากให้มาพูดคุยขอโทษกันสักคำหนึ่ง ตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องมาเป็นคนกลางในการเจรจาครั้งนี้แต่เอาจริงๆนะถ้ามันหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้ปืนเป็นปืนของสวัสดิ์แล้วยิงหมาตายเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ผิดตามพรบทารุณกรรมสัตว์พรบทารุณกรรมสัตว์
แน่นอนอยู่แล้ว คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปเข้าใกล้หมาแม่ลูกอ่อนหรือสัตว์ที่มีลูกเล็กๆคนยังหวงลูกเลย
ถูก ใช่
สัตว์เนี่ยสัญชาตญาณเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้นะ อย่างนั้นงูจงอางยังหวงไข่
ใช่
หมาแม่ลูกอ่อนนี่ขบเลยนะ
แน่นอนต้องระวังเลยนะคะงั้นช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ให้ร่มๆมาดูแลสุขภาพด้วยคอสซี่ของเรากันค่ะคอสซี่รังนกพรีเมียมหวานน้อยอร่อยเหมือนตุ๋นทานเองที่บ้านหาซื้อก็ง่ายๆนะคะนอกจากจะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็อย่าลืมท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตรวมถึงฟู้ดแลนด์ทุกสาขาค่ะ
ฮะ ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมประเด็นดราม่าทางโลกออนไลน์คนแชร์กันค่อนข้างเยอะบอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมว่าคนที่มีพฤติกรรมไลฟ์สดคู่กันแบบนี้เป็นพระเป็นเณรหรือเป็นอะไรเพราะดูจากประโยคที่เขาไลฟ์เนี่ยนะฮะเหมือนจะเป็นคู่รักชายรักชาย แต่แต่งตัวคล้ายพระสงฆ์แบบนี้
ค่ะ
คนก็เลยอยากให้ตรวจสอบนะฮะว่าเอ๊ะตกลงมาทำแบบนี้ได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะ
วิตามินซีมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน แนทซีใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีแนทซีจาก
Mega We Care ใช้เทพไทยและ